ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เอาได้ยังไง Breaking News สะเทือนวงการฟุตบอลไทย ยักษ์ใหญ่ไทยลีกปิดดีลคว้าตัว ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทยซะอย่างนั้นโดยงานนี้มีการยืนยันกันแล้วว่าสโมสรเมืองทอง ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกจัดการปิดดีลคว้าตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในรายงานข่าวระบุเลยว่าเอเจนต์ส่วนตัวของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจัดการดีลในการย้ายสู่ไทยลีกครั้งแรกให้กับทางน้องกัน โดยได้รับเข้าการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพธนบุรี และทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรการตรวจร่างกายนั้นผ่านฉลุยสลัดอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อย และเตรียมจะเปิดตัวร่วมทีมเมืองทองอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันข่าวนี้ใหญ่อย่างแน่นอน น้องกันมาอยู่ที่ไทยลีกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์น้องกัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับยิงสดจากญี่ปุ่น สุภโชคแนวรุกทีมชาติไทย ยืนตัวจริงดวลอวิสปาฟุกุโอกะในครั้งนี้ โดยแฟนบอลไทยเตรียมรับชมสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทย เตรียมยืนตัวจริงบนเวทีเจลีกอย่างต่อเนื่อง หลังแมตช์ส่งท้ายอำลากองกลางระดับโลกกับทางอันเดสอิเนสตา สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทย ลงตัวจริงก่อนเกมกดตุงตาข่ายวิสเซลโกเบ ทำงานเลี้ยงอำลาของอันเดสอิเนสตานั้นงานกร่อย เกมนี้มีสิทธิ์สูงที่มิเฮโรเปโตวิชจะส่งเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเรานั้นลงยืนเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง เป็นเกมที่สามติดต่อกันในครั้งนี้ ซึ่งคอนซามีคิวบุกไปเยือนถิ่นอวิฟาฟุกุโอกะวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย และจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องฟรีทีวี พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก สยามสปอร์ต ยิงส่งตรงจากทางสนามเบสเดนคิสเตเดียมในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจเจ้าหนูสุภโชคสารชาติคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ สุดมั่นเลยนะแชมป์ เอส เอ เอฟ เอฟ ท้าดวลทีมแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพในครั้งนี้ โดยทางทีมชาติอินเดียนะฮะผงาดแชมป์เอเชียใต้ เอส เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสาม หลังเอาชนะทีมชาติคูเวตทีมรับเชิญนอกโซนด้วยสกอร์ ห้าต่อสี่ จากการตัดสินด้วยการโดนจุดโทษ หลังทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยทางสุนิลเชตรีดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอินเดียเหมาคนเดียว ห้า ประตู ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบน็อกเอาท์ พาทีมเอาชนะทั้งปากีสถาน เนปาล เลบานอน และก็คูเวต ส่งผลให้ทีมชาติอินเดียมั่นใจเกินร้อย พร้อมท้าชิงกับทางแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพอย่างทีมชาติไทย ซึ่งทั้งคู่มีคิวพบกันในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพ สองพัน ยี่สิบสาม ช่วงต้นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ หลังจากที่ได้แชมป์ทางสื่ออินเดียสุดมั่นใจทีมชาติอินเดียจะเอาชนะและคว้าแชมป์เหนือทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพในครั้งนี้ได้ เนื่องจากพวกเขาต้องการรักษาอันดับท็อป หนึ่งร้อย ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกเอาไว้ให้ได้นานที่สุดมากที่จะทำได้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อินเดียมาโหดนะ อย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาด เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไทยสู้เต็มที่แล้วบทสรุปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดนรองพี่ใหญ่ทีมชาติญี่ปุ่น ยู สิบหก ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย โดยก่อนเกมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดแกร่งเอาชนะคู่แข่งไป สาม นัดรวด ทั้งนะฮะอาจเอาชนะทีมชาติอุซเบกิสถานไป สามต่อศูนย์ เซต ก่อนจะมาพ่ายพี่ใหญ่ทีมชาติจีน และมาตัดสินรอบรองชนะเลิศพบกับทางรองพี่ใหญ่อย่างทีมชาติญี่ปุ่น ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก ปีชิงแชมป์แห่งเอเชีย ณ หลินปิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ยิมเนเซียมประเทศจีน ผลปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสู้ได้อย่างเต็มที่แล้วพ่ายให้กับรองพี่ใหญ่ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า และก็ สิบแปดต่อยี่สิบห้า โดยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะไปชิงอันดับสามกับผู้แพ้ระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติไต้หวันในครั้งนี้นั่นครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ สิ้นสุดการรอคอยไทยลีกประกาศคิวแข่งฤดูกาลใหม่เมืองทองบูธเชียงรายนะ โดยการนี้แบบโผโปรแกรมไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มีครบทั้ง สามสิบ นัด แต่ยังไม่มีวันวันที่ และก็ยังไม่รู้นะว่าจะถ่ายทอดสดช่องไหน เปิดหัวบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์แรกวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาที่ถึงนี้ โดยกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านดวลกับทางกวางซ่งลีโอเชียงราย ส่วนจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนั้นบู๊ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ในครั้งนี้ ซึ่งบริษัทไทยลีกจำกัดประกาศประกบคู่ของการแข่งขันไทยลีกหนึ่งทั้ง สามสิบ แมตช์ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะเปิดสนามในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกนัดเปิดฤดูกาล matchday one วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม มีคู่แข่งดังขันดังต่อไปนี้ นครปฐมยูไนเต็ดพบการท่าเรือ เอฟ ซี โปลิศเทโร เอฟ ซี พบ บี จี ปทุม พี ที ประจวบ เอฟ ซี พบราชบุรี เอฟ ซี อุทัยธานี เอฟ ซี พบกับทางทรูแบงคอก ขอนแก่นยูไนเต็ดพบทางบุรีรัมย์ เมืองทองพบรีโอเชียงราย ตราด เอฟ ซี พบกับทางชลบุรี เอฟ ซี ลำพูนวอริเออร์พบสุโขทัย เอฟ ซี สำหรับการประกาศครั้งนี้เป็นการแจ้งกับการประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ได้มีการประกบคู่สำหรับฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามความเหมาะสม แต่ยังไม่ใช่โปรแกรมการแข่งขันที่แจ้งวันและก็เวลาสำหรับการแข่งขันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้เราดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ไงเมสซี่พี่เคยเจอมาแล้ว ชองโครก บีรง แข้งใหม่กิเลนผยองโปรไฟล์ยอดประสบการณ์ยอดเยี่ยมนะ โดยการจากไปของลูคัสโฮชาแนวรับตัวหลักของทีมเมืองทองยูไนเต็ดที่เป็นแกนหลักตลอดสามฤดูกาลหลังสุดสร้างความหวั่นวิตกให้กับแฟนบอลของทีมไม่มากก็น้อยกับฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นในครั้งนี้ โดยฤดูกาล สองพันยี่สิบ ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดยิงไปสองประตู สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัดยังไม่ได้ประตู สองพันยี่สิบสอง ลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัดยิงไปสองประตูซึ่งมาตรฐานของแข้งแนวรับชาวบราซิเลียนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องที่ ยี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ สามฤดูกาลติดต่อกันแทบไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนยืนเป็นปราการหลังด่านสุดท้ายกับผลงานที่น่าพอใจในยุคของโค้ชโอแต่เมื่อเจ้าตัวเก็บกระเป๋าย้ายกลับบ้านไปเล่นกับทางแอตเลติโกกัวเนเซ่ในลีกเซเรียของบราซิลนั้นจึงเป็นที่มาของการหากองหลังรายใหม่โดยสเปคยังคงต้องเป็นแนวรับต่างชาติที่มีความแข็งแกร่งดุดันสูงใหญ่ไม่เป็นรองของโฮชาโดยแข้งรายนี้นั้นก็เปิดตัวกับทีมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางชองโครกบีลงเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติแคเมรูนวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ดีกรีบอกได้เลยว่าแทบจะไม่เป็นสองรองใครของแนวรับของไทยลีกเริ่มจากรูปร่างที่สูงใหญ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร นอกจากนี้ประสบการณ์ผ่านมาแล้วหลายสโมสรในลีกใหญ่ๆของยุโรปจะบอกว่าเป็นแข้งพเนจรก็ไม่ผิดนักเพราะด้วยวัย ยี่สิบเก้า ปีแต่ย้ายที่อยู่มานับ สิบ สโมสร มาริเบอร์ สโลวาเนีย เบเบเนโตจากอิตาลี ฟอสจาจากอิตาลี ซาแบรนิตาน่าจากอิตาลี เกรมองฟรุตจากฝรั่งเศส และล่าสุดทาง ซี เอฟ อาร์ ครูจากโรมาเนียที่น่าแปลกใจคือเจ้าตัวไม่เคยมาค้าแข้งในลีกเอเชียและก็ไทยลีกเรียกได้ว่าห่างไกลกันมากนะครับแต่การตัดสินใจในการหาความท้าทายครั้งใหม่เนี่ยถือเป็นการเดิมพันที่น่าลุ้นของทั้งบีลงและก็เมืองทองแม้นักเตะรายนี้อาจจะไม่รู้จักมากมายนักแต่เชื่อได้เลยว่าแฟนบอลต่างประเทศหลายคนอาจจะเคยผ่านด่านหรือว่าผ่านตากันมาบ้างแล้วแบบที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะเจ้าตัวนั้นเคยเป็นแนวรับตามประกบยอดแข้งชื่อก้องของโลกในครั้งนี้ เริ่มจากปี สองพันสิบเจ็ด บีลงเนี่ยที่ค้าแข้งกับทางมาริเบอร์สโมสรดังของสโลเวเนียได้ฟาดแข้งกับลิเวอร์พูลของเจเกนคอปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่มีตัวทีเด็ดในทีมอย่างอาทิโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนแล้วก็เทนเลสเดอร์อาโนแถมเกมดังกล่าวนี้ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสกัดบอลได้มากที่สุดในสนามถึง สิบสอง ครั้งเรียกได้ว่าโดดเด่นแบบที่สุดแล้วกับรายการฟุตบอลยุโรปถ้วยใบใหญ่ไม่เพียงเท่านั้นเพราะสองฤดูกาลก่อนเนี่ยกับการเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสเจ้าตัวเป็นนักเตะของเกรมองฟุชและก็ตามประกบสามประสานสถานโลกไม่ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงทั้งเลีโอเนลเมสซี่เนย์ม่าร์และก็คิเลียนเอ็มบัปเป้มาแล้วอีกด้วยในครั้งนี้ส่วนในนามทีมชาติถึงแม้ว่าจะลืมตาดูโลกที่ประเทศฝรั่งเศสแต่เลือกลงเล่นกับทางทีมชาติแคเมรูนที่เจ้าตัวนั้นมีสายเลือดอยู่และก็ได้โอกาสรับใช้ชาติหนแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาม เกมโดยมีเพื่อนร่วมชาติชื่อดังทั้งอังเดรแฟรงแซมโบ อองกิซ่ากองกลางนาโปลี เอริก มัสซิม ชูโปโมติง ศูนย์หน้าบาเยิร์นมิวนิก อังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลาน เรียกได้ว่าเส้นทางอาชีพไม่ธรรมดา กระดูกฟุตบอลไม่ต้องพูดถึง อยู่ที่การปรับตัวล้วนๆ ว่าจะทำได้เร็วแค่ไหน เพราะหากจูนกับทีมติด นี่จะเป็นกองหลังตัวท็อปของไทยลีกคนใหม่อย่างแน่นอนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ